เริ่มต้นแล้วศรัทธามีความศรัทธามีความเชื่อแล้วจึงได้นำตัวนำตน เข้ามาบำเพ็ญเนกขัมมะเนกขัมมะคือนำมาในสถานที่ สถานที่ สัปปายะ บุคคลสัปปายะ ทีนี้เมื่อสถานที่สัปปายะบุคคลสัปปายะแล้วเราจะทำให้ใจเป็นสัปปายะได้อย่างไร และด้วยอาศัยการประพฤติปฏิบัติการกระทำในพฤติกรรม ตามข้อวัดปฏิบัติ ในสถานที่นั้นๆอย่างที่วัดของเราวัดป่าวิริยพลก็มีกฎมีกติกาอยู่ในการดำเนินในการอยู่ร่วมกัน นี่ขั้นเบื้องต้นเราก็ได้สมาทานทานศีลไปแล้วตั้งแต่ศีล1ถึงข้อ8ศีลข้อ1เป็นชีวิตใครใครก็รักชีวิตใครใครก็หวงนะอย่าพยายามไปเบียดเบียนแม้แต่สัตว์เดรัจฉานอย่าไปเบียดเบียนเขาเพราะเขาก็รักในชีวิตของเราเขาเช่นกันเราก็เช่นกัน ละเว้นควรละเว้นพึงสำเนียกพึงสังวรในศีลข้อที่1ศีลข้อที่2ก็ มันถึงขั้นไปลักขโมยอะไรอยู่นี่ก็ถ้าจะเอานั่นเอานี่ก็ขอโอกาสครูบาอาจารย์ก่อน ว่าผมมีความจำเป็นที่ใช้ของอันนั้นอันนี้ก็บอกกล่าวหมู่คณะครูบาอาจารย์เอาไปใช้ในสถานที่ที่มีความจำเป็น อย่าห้ามลักขโมยอย่าเอาโดยพละการอย่าวิสาสะ ต้องบอกต้องกล่าวครูบาอาจารย์หมู่คณะ หรือที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้บอกกล่าวกันให้ความเคารพซึ่งกันและกัน ไม่ถือว่าขั้นลักขโมยว่าจะเอานั่นเอานี่ก็ขอให้บอกกล่าวกัน คือไม่ลักขโมยละศีลข้อ2ศีลข้อ3ก็รักษาพรหมจรรย์ ไม่ให้ด่างพร้อย เราเป็นนักบวชผู้มีศีลแล้วเนี่ยกายเพศตรงข้ามอย่าไปแตะต้องกายเขาตั้งแต่ภายนอกหยาบๆห้ามไปแตะต้องห้ามไป จะได้รับอะไรก็จะรับการประเคนเขาวางไว้ซะก่อนแล้วค่อยรับเอาไม่ใช่ยื่นเอามือต่อมือก็ไม่ถูกต้องไม่งาม ได้อยู่แต่มันไม่งามสำหรับผู้มีศีล ศีลข้อ4ก็อย่าห้ามพูดเท็จพูดแต่คำจริงคำสัตย์คำจริงพูดในสิ่งที่เป็นสาระไม่พูดทำให้เกิดความ แตกแยก พูดแล้วทำให้เกิดความเดือดร้อนวุ่นวายในหมู่คณะสร้างความแตกแยกในหมู่คณะในกลุ่มของเราพูดแต่สิ่งที่เป็นมงคลสิ่งที่เป็นสาระพูดคำสัตย์คำจริง ศีลข้อ5นี่ก็คงไม่เกิดปัญหาอยู่แล้วว่าห้ามขบฉัน ของ ที่ทำให้เกิดขาดสติ ในที่นี้ถือว่าสุราอะไรก็แล้วแต่ที่ทำแล้วขบฉันแล้วทำให้ขาดสติ ทำให้เราไม่มีสติ เกิดความคึกคะนองไม่ถูกต้อง ศีลข้อ6นี่ก็ห้ามขบฉันอาหารในยามวิกาลอันไหนที่ถือว่าเป็นอาหาร เลยเที่ยงไปแล้วถือว่าวิกาลโภชนา อันไหนในสิ่งที่ไม่มั่นใจก็ถามครูบาอาจารย์ก่อน อันนี้ขบฉันได้ไหมครับ การขบการฉันนี่ก็ต้องไม่เหมือนฆราวาสได้แบบต้องนั่งก่อนแม้แต่การเบาการถ่ายการขับถ่ายก็ต้องนั่ง การดื่มการขบการฉันก็ต้องนั่งไม่ใช่ยืนแล้วก็กระดกน้ำก็ไม่งาม มันเป็นความไม่งามของนักบวชมันต้องงามตั้งแต่ภายนอกตั้งแต่กาย ศีลข้อ7ก็ห้ามขับร้องรำทำเพลงประดับประดาด้วยเครื่องหอมก็ห้ามประดับประดา ใส่นาฬิกาแขวนนั่นแขวนนี่ห้ามร้องขับร้องร้องรำทำเพลงพูดง่ายๆศีลข้อ7ศีลข้อ8ก็ ห้ามนั่งหรือนอนในอาสนะที่มีนุ่น แค่นี้แหละพึงสังวรสำหรับผู้เข้ามาฝึกมาหัดดัดใหม่เพื่อเตรียมตัวที่จะเป็นนักบวชในพุทธศาสนา เนอะ ต่อไปก็เริ่มบำเพ็ญแหละตอนเย็นจะบอกเรื่องการท่องนาคท่องอะไรเดี๋ยวจะมีพระพี่เลี้ยงคอยแนะนำให้อยู่ การเปลี่ยนอักขระฐานกรเหมือนที่ว่าให้ฟังเมื่อคืนนี้แหละ ให้มันได้ช่วงทำนองแบบนั้นแหละ ใครที่มาร่วมอนุโมทนาก็สาธุสาธุด้วยเพราะเราเปล่งวาจาออกมาด้วยความองอาจผึ่งผาย ด้วยความชัดถ้อยชัดคำ บุญมันไปตั้งแต่นี่แหละตั้งแต่การอุปสมบทเรามีความตั้งใจ เมื่อใครได้มาร่วมอนุโมทนาในการบวชก็จะได้สาธุสาธุโอ้สมกับท่านอยากบวชจริงๆแม้กระทั่งเวลาเปล่งการวาจาอุปสมบทท่านก็เปล่งวาจาออกมาด้วยความองอาจผึ่งผาย ด้วยเสียงที่หนักแน่นถูกอักขระฐานกร บุญมันสร้างขึ้นขนาดนี้แหละ ตั้งแต่ภายนอกเลยแหละ ภายในก็ค่อยตะล่อมเอาตะล่อมเอา เอาแค่นี้ก่อนแล้วก็ซึมซับไปเรื่อยๆหรอกมันเป็นทางที่เราไม่เคยเที่ยวมันธรรมดาล่ะ มันก็ยังขาดความมั่นใจเพราะนั้นมันต้องอาศัยทำบ่อยๆทำให้มาก สัมผัสมากๆแล้วมันจะเป็นไปเองโดยอัตโนมัติเพราะธรรมะของพระพุทธเจ้านั้นมันเป็นหลักธรรมชาติ ไม่ได้เกิดขึ้นโดยการคาดการหมายไม่ได้เกิดขึ้นโดยการนึกการคิด ไม่ได้เกิดขึ้นโดยการรู้ รู้ใช่รู้และทำเกิดขึ้นโดยการปฏิบัติ รู้ก็เป็นมาตรฐานขั้นเริ่มแรกในการแล้วนำไปประพฤติปฏิบัติแล้วจะเห็นคุณเห็นค่า ของความรู้อันนั้นจะเกิดคุณเกิดค่าโดยการประพฤติปฏิบัติไม่ได้เกิดขึ้นโดยการนึกการคิดการคาดการหมาย การกระทำทั้งนั้น ที่เห็นและจะเห็นไปเรื่อยๆแหละอยู่นี่แหละช่วยหมู่คณะครูบาอาจารย์ทำอะไรก็ช่วยท่าน นี่มาฝึกกันอยู่ร่วมกันก่อน เราอยู่กับสังคมได้เมื่อเราอยู่สังคมนี้ได้สังคมอื่นเราก็อยู่ได้หมดในการปรับตัวปรับตนในการให้ทุกสิ่งทุกอย่างให้ความช่วยเหลือให้น้ำจิตน้ำใจ ให้คำชี้แนะ พระพุทธเจ้าสอนให้ให้ก่อน ให้ภายนอกก่อนให้ทานภายนอกก่อน แม้แต่พระองค์ท่านบำเพ็ญบารมีมาก็ยังมีการให้ทานเป็นเบื้องต้น ฐานะบารมีมีศีลบารมีบำเพ็ญศีล แล้วก็บำเพ็ญเนกขัมมะบารมีเนี่ยมาบำเพ็ญเนกขัมมะเป็นบารมีเป็นตบะกว่าจะได้กว่าจะมีกว่าจะเกิดก็ต้องอาศัยความเพียรความมุ่งมั่นความอดความทนขันติบารมีมีความเพียรวิริยะบารมีทั้งตั้งสัจจะอธิษฐานด้วย บารมีขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งนั้นที่ท่านได้สั่งสมมาแล้วมาเป็นศาสดาของเราเป็นสรณังคัจฉามิของเราได้กราบได้ไหว้ได้ประพฤติปฏิบัติตามศาสนธรรมคำสอนของพระองค์ท่าน ถ้าตามรอยท่านแล้วไม่มีเสื่อม ขอให้เชื่อคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าเราจะเป็นบุคคลที่ไม่เสื่อมทั้งในโลกนี้และโลกหน้า เอาแค่นี้ก่อนวันนี้ ยันเสียหน่วยพ้นเฝ้า